สวัสดีครับผู้เฒ่าช่างครับ วันนี้มาแก้ไข ก๊อกน้ำนะครับ ไหลไม่แรงนะครับ นี่นะครับ ไหลเบามาก ช่างกิ๊บจัดให้ครับเนี่ย ทำยังไงให้มันแรงนะครับ ก็ ไปแกะนะครับ แกะกรองที่มัน เป็นตัวกรองที่อยู่ในก๊อกน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย เนี่ยตัวนี้นะครับ คือ มันเป็นกรองแล้วก็เป็นรูเล็กๆนะครับ พอเราใช้น้ำไป อันนี้มันเป็นน้ำเป็นน้ำบาดาลนะครับ ก็อาจจะมีสนิมมีเศษนะครับ เข้ามาแล้วก็ทำให้อุดตันอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำก็จะ ไหลเบานะครับ นะครับ ก็ วันนี้มาทำการแก้ไขนะครับ วิธีง่ายๆก็คือเอาตัวนี้ออกนะครับเนี่ย นะครับ ก็ หาอะไรไปงัดออกนะครับ ตอนนี้ช่างกิ๊บกำลังจัดให้นะครับ บางท่านก็อาจจะประสบปัญหาอยู่ที่บ้านอยู่นะครับ ว่า น้ำไหลไม่แรงนะครับก๊อกก๊อกน้ำมีปัญหานะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนก๊อกนะครับ แก้ไขวิธีนี้ไปก่อนนะครับ ใช้อุปกรณ์ที่มีในบ้านนะครับ พวกไขควงอะไรประมาณนี้นะครับ งัดออกเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำแรงขึ้นเลยนะครับ ก็ สาเหตุหลักๆนะครับ ก็มีอยู่ สองที่นะครับ ที่เราจะต้องดูนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับ เป็น stop valve นะครับ วาล์วสำหรับ ปิดเปิดเวลาเราซ่อมนะครับ บางทีเขาเปิดไม่เต็มที่นะครับ เปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับ ก็ ทำให้น้ำ ไหลไม่แรงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็ก็เช็คดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าตรงนี้ผ่านแล้วก็ มา ถอดดูสายนะครับ ถอดสายตัวนี้ดู นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเอากรองตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวช่างกิ๊บจัดการนะครับ ไขควงงัดเลยนะครับ น้ำไหลแรงขึ้นนะครับ จากเมื่อเมื่อกี้นะเบาๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะแรงแบบนี้เลยนะครับ จากที่ไม่แรงนะครับ ตัวที่สองนะครับนี่ฮะ แรงปกติแล้วนะครับ ก็แก้ไขนะครับแก้ไข แก้ไขใช้ไปนะครับ สำหรับ บางท่านนะครับที่สามารถทำเองได้นะครับเรียบร้อยครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำฝั่งนี้นะครับอ่างล้างหน้า นะครับ สี่ตัวเรียบร้อย มันนิดเดียวนะครับนี่ ที่ที่ที่มันอุด เนี่ยนะครับที่มันอุดอยู่ในเป็นตัวกรองของก๊อกน้ำนะครับแล้วก็งัดตัวนี้ออกนะครับเป็นพลาสติกนะครับ ก็ เรียบร้อยครับถ้าเปลี่ยนก๊อกก็อาจจะหมดหลายบาทนะครับแก้ไขใช้งานได้ครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ